สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่กีน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ พร้อมเรียนไหมนะคืนนี้ สี่ทุ่มใช่ไหมพี่กีน Mabuhay Philippines. Hello everyone. วันนิทานครับ Hello from Myanmar. Okay. Hello. ห้าทุ่มเลยเหรอ อมจี อมจี เพิ่งสอนพี่ป๊อเสร็จเหรอ หมูกระทะอร่อยไหม หมูกระทะอะไรหรอ สวัสดีครับพี่ชาร์ต สวัสดีครับ topic ในวันนี้ ไม่มีจ้ะ Hello from Malaysia. Spoil อี พี สอง spoil อี พี สอง เทียน โดนผ่าตัดหัวใจครับ จะร้องเลยเนี่ย เอาไม่ใช่ ครับ spoil ไม่ได้สิทุกคนครับ อย่าลืมดู นิทานพันดาว อี พี สอง นะครับผมทุกวันศุกร์เวลาสองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่งทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วก็สี่ทุ่มครึ่งทาง ไลน์ ที วี เอ้ย บน ไลน์ ที วี นะครับผม วันนี้หลักๆก็คืออยากมาถาม feedback จากทุกคนนั่นแหละครับว่า ทุกคน รู้สึกยังไง ครับ มันได้อยู่ใช่ไหมทุกคน กดออนก็คือเครียดกลัวโดนด่า <laughs> มันได้อยู่ใช่ไหม อุ่นแม่ อุ่นแม่ทั้งหลาย เกินความคาดหวังเรามาก ครับ เกินความคาดหวังสำหรับมิกเหมือนกัน คือตอนแรกคิดว่า ไม่คิดว่าเล่นดีมากครับเพื่อน จริงเหรอจ๊ะยายมิว Too dark, turn on the light. In next episode it will be like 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 ลุกไล่เลิกไม่ใช่อะ <laughs> หัวหน้าผู้อาจจะไม่ได้เป็นแฟนครูเทียนก็ได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย แฟนครูเทียนก็คือ ช่างยอดครับผม <laughs> ชอบฉากที่เป็นลมมาก ฉากที่เป็นลม ชอบฉากเดินสวนกัน เออ มิชอบฉากเดินสวนกันมากๆ คือแบบจริงทุกคนรู้ปะกว่าจะได้ซีนนั้นมา มันแบบถ่ายเป็นแบบเป็นชั่วโมง เอ้ยไม่ชั่วโมงเลยเป็นชั่วโมงเลยนะรู้ไหม ที่ครูเทียนลงพื้นหน่อยหรืออ้อย ให้ถ่าย จริงๆแล้วแบบมันเป็นซีนที่ถ่ายเหนื่อยมากนะ เพราะว่า คือมันหลายคัดมากกว่าจะรับคัดแต่ละคัดแบบคือเดินหลายรอบมาก เพราะว่าจังหวะมิกกับพี่เอิร์ธก็แบบ บางจังหวะมันก็เดินแบบไม่พร้อมกันอะไรเงี้ยฮะ ชอบฉากตีกัน ครับ Can you speak English? I can เออชอบเหมือนกันเลย ฉากเดินสวนกันแบบ แล้วมีแค่แอบเห็นใน TikTok เว้ย มันมี มันมีแบบ แบบที่แปลงจากเพลง เพลง เพลงปกติอะ กลายเป็นแบบ twist ไปอีก อีกแนวหนึ่งอะ เป็นแบบ เพลงเศร้าอะไรเงี้ย เหมือนคนเป็นแฟนเก่า เฮ้ย เอาดีๆได้นะ ตอนรักกันตอนหลังฉากนึกว่าชีวิตจริงเล่นเนียนมาก ครับ Did you eat today? Uh-huh. Yes, I did. Can you please? I can't speak this very well because uh, because อะไรดีนะ พินคอมเมนต์แป๊บ ดูแล้วเนี่ยจริงเหรอพี่แม็กขอบคุณครับ แต่ก็อย่าลืมดูต่อต่อไปนะครับ อี พี แรกมันยังตัดสินอะไรไม่ได้เว้ยทุกคน ทุกคนต้องดู อี พี ต่อต่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่จริงๆเราจะมาเขาเรียกว่าอะไร react เหรอ หรือว่า recap ซีนแรกมันเปิดมาด้วยซีนที่มิกเล่นการพนันมันคือคิวที่สองในการถ่ายทำ ตอนนั้นยังแบบ พอดูแล้วตอนนั้นเราทำเต็มที่แล้วแหละ แต่ว่า เออช่างมันเถอะไม่เป็นไรครับ ครูเทียนสวยมากค่ะ เทียนเป็นคนหล่อนะครับ จริงๆแล้ว หล่อไหมไม่รู้เหมือนกันครับ Love you from Myanmar. Thank you. Love you too. เอ่อ กำลังจะเอาตอนที่ใหญ่มาก็หนึ่งตอนนะนี่ ดีทุกอย่างนะไม่ติดเลย ขอบคุณครับ จะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ จากแรกก็ขอบคุณครับผม อยากเห็นรูป วันนี้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกนะ แต่ก็ลงได้สองปีอยู่ดี หัวหน้าไปไหน วันนี้มิกนอนห้องตัวเองอะ What's up bro? Happy birthday ไอ้น้อง Happy birthday นะน้องปอนของพี่ ขอให้เพื่อนผมหล่อเท่ใช่ครับผม จริงแล้ว จริงๆเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะ ฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับทุกคน ชอบฉากไหนที่สุด ที่คิดว่ายากที่สุดในการถ่ายทำ เกิดพรุ่งนี้ รู้ รู้ ผมรู้ครับว่าคุณเกิดพรุ่งนี้ แต่ผมอยาก Happy Birthday คุณก่อนไง เพราะว่าตอนนี้มันแบบ มันแบบตอนหน้าไง ผมอยากให้คุณแบบ happy กับการที่ผมอวยพรให้คุณ ผมขอให้ น้องปอนของพี่ ประสบความสำเร็จในชีวิตครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง สมหวังดังปรารถนา ทุกประการครับ สวัสดีเพื่อนบูม พี่มิกซอพอคืออะไรอะ Are you half Korean? Oh no. <laughs> I'm one hundred percent Thai. น้องไม่รู้ไหมพี่ไม่เคยทันไลฟ์น้องเลยปอบหน่อย นี่ไงคราวนี้ทันแล้ว พูดเก่งจังอา <laughs> สอบสู้ๆนะครับ อ๋อ เพื่อนหายไปหมดแล้วอะ น้ำหยดทุกวันหินก็บอกเพื่อน <laughs> พี่หน้าเหมือนคนคุยเก่าหนูเลยเห็นแล้วมันจี๊ด พี่ขอโทษ มิสเตอร์ชาอึนอูไทยแลนด์ เฮ้ยก็ว่าไปนะ เราเทียบเขาไม่ติด <laughs> เราอย่าพูดเลย ดีใจคนดูเยอะมาก ขอบคุณครับ ชาอึนอูคือใครอ่ะ มีแต่คนบอกวันนี้ พี่บอยไม่รู้จักชาอึนอูได้ยังไง เขาคือเทพเจ้า เขาคือเทพเจ้าของโลกใบนี้ เขาโดนเทพเจ้าสรรสร้างขึ้นมา พี่บอยรู้ไหม เขาคือคนที่เล่น อะไรอ่ะ กังนัมบิวตี้หรือว่า เอ้ย อีกเรื่องหนึ่งก็คือ อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องแบบพีเรียดหน่อย แต่จำชื่อไม่ได้ไม่จำชื่อไม่ได้ เรื่องล่าสุดที่เขาเล่นคือ True Beauty เหรอ Have you ever watched Korean drama? Always. I love Hello เอ้ย Hi Bye Mama อืม Sky Castle แล้วอะไรอีก อีกเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ย Sky Castle แล้วอะไรอีกเรื่อง จริงๆมีชอบเกาหลีมากเลยนะ แต่หลังๆไม่ค่อยได้ดูแล้ว เพราะว่าเรียนหนักแล้วก็ทำงานด้วยครับ มิไม่ได้ขึ้นนะ ให้เป็นอึนอูก็ได้ ให้เป็นแจฮยอนแทน แจฮยอนโอ้ย แฟนบอยแหละ พี่ไม่จะใส่อารมณ์สิครับ <laughs> พี่ไม่ใส่อารมณ์ครับ พี่ล้อเล่นนะ เมื่อกี้พี่ acting เด้อ แนะนำซีรีส์ที่มีแนะนำซีรีส์ Netflix หน่อย โอ้ยซีรีส์ Netflix มีชอบเยอะมากเลยครับ คือต้องบอกก่อนว่ามันแบ่งเป็น category อะ It's very hard very hard I think Penthouse What Goes to พี่เอิร์ธดุไหม มีบ้างครับ ให้คะแนนความดื้อของครูเทียนหน่อย จากสิบให้ให้เก้า พี่เป็นอึนอูผมขอเป็นแจฮยอนแล้วกัน ไม่ครับ พี่จะเป็นอึนแจฮะ ซูโฮก็ได้ครับ มีส่งเธอเลี้ยวไม่ดูคำถามดีกว่า The earth where is the earth the earth อยู่คอนโดครับ เดี๋ยวมีนัดเรียนกับพี่เอิร์ธอยู่ เร็วๆนี้ฮะ เร็วๆนี้ก็คือห้าทุ่มวันนี้ฮะเหลืออีกชั่วโมงหนึ่ง ดังนิทานที่เรามีครั้ง Are you a cat person or dog per- dog <laughs> dog person? I think I am a cat person. ตอนเธอเป็นลมในกองเราใจหายเลย อย่าว่าแต่ทุกคนใจหายเลยมิกยังใจหายเลยอะตอนนั้นอะตื่นมาคือช็อกแบบช็อกไม่ไหวแล้วเนี่ย ไม่อยากพูดถึงเลย เสียใจ เอาละครับทุกคนหมูกระทะอร่อยไหมอร่อยครับ มิกว่าถึงเวลาที่สมควรแค่อยากแบบมาเช็ค ไม่อยากมาเช็คแบบอยากรู้ feedback อะไรเงี้ย ก็เห็นพอสมควรแล้วครับ ก็ขอบคุณที่ทุกคน เขาเรียกว่าอะไร พอใจกับสิ่งที่มิกได้แสดงออก เอ้ยแสดงเป็นเทียนนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายฮะ บ๊ายบาย